เราได้ยินหลายๆครั้งนะครับว่ามีการบำบัดจิตใจนะครับ หรือเยียวยาจิตใจ แล้วเขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ง่ายๆ นะครับ วิธีที่ปฏิบัติได้จริง นะครับ ถึงการบำบัดเยียวยาจิตใจด้วยการพูดคุย แบ่งเป็น 3 ขั้นตอน นะครับ เข้าใจง่ายและลองฝึกดู นะครับ 1 นะครับ คือ ให้พูดถึงนะครับ กับคนที่เราไว้วางใจ หรือถ้าหาใครไม่ได้เขียนไดอารี่ถึงตัวเอง หรือบันทึก ไว้วิดีโอหรือเขียนโน้ตใส่มือถือไว้ดูกับตัวเองก็ได้นะครับ ข้อที่1นั้นคือให้พูดคุยถึงเหตุการณ์ว่า เหตุการณ์เลวร้ายในอดีต หรือเรื่องที่มันยังฝังอยู่ในใจเรานั้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่อย่าพูดนานนะครับ 3 นาที 5 นาทีบวกลบนะครับ ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกแย่ให้หยุดเลยนะครับ การพูดคุยในข้อที่1นี้เพื่อทำให้เราตระหนักรู้ว่า มันเกิดปัญหาอะไร นะครับ แล้วข้อที่2ครับ ข้อนี้สำคัญ ลองถามตัวเองนะครับว่าแล้วเราก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นมาได้อย่างไร นะครับ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ผ่านมาได้นะ เพราะว่าถ้ามันผ่านไม่ได้วันนี้เราคงไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ งั้นเชื่อมั่นและศรัทธาในเมล็ดพันธุ์แห่งการเอาชีวิตรอดของตัวคุณเอง ศรัทธาในความดีงามและความสามารถของคุณเอง นั่นนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จากตัวของคุณเองเลย ไม่ใช่คนอื่นที่จะมาคอยบอกสอนอะไรว่า ในเหตุการณ์แบบนั้นคุณผ่านมาได้ยังไง แล้วข้อที่3นะครับ ณ วันนี้ ที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ 25 30 40 50 แล้ว นะครับ ถ้าคุณมองย้อนไปในอดีตนั่งไทม์แมชชีนไปเห็นตัวคุณเอง เห็นเด็กคนนั้นกำลังมีความทุกข์ หรือเห็นตัวคุณเองกำลังมีความทุกข์ในเหตุการณ์นั้นอยู่ คุณจะบอกเขาว่าอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนหนุนใจเองเคยถูกทอดทิ้งไว้กลางถนน หลังเลิกเรียนในวันเด็กนะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนหนุนใจจะกลับไปบอก ตัวเองก็จะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ยังไงคนที่ทอดทิ้งเขาเนี่ยเขาอาจจะโมโหหงุดหงิดได้เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เดี๋ยวเขาอารมณ์ดีแล้วก็กลับมาหามารับเราเองนะครับ เราก็อย่าเพิ่ง หนีหน้าไปไหน นะครับ บทเรียนนี้ก็นำมาใช้กับชีวิตคู่ได้ทั้งหมดนะครับ เวลาที่ ทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงของคู่รักคู่ชีวิตของเรานะครับ วิธีการง่ายๆก็คือบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีต่างคนต่างนิ่งไปก่อน นะครับ เดี๋ยวอารมณ์ดีแล้วค่อยคุยกันใหม่ นะครับ หรือเรียนรู้นะครับ จากข้อที่2เมื่อกี้นี่คือว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันกลับมาดีกันได้อย่างไร ตรงนั้นก็จะเป็นบทเรียนเฉพาะ ตัดเย็บเฉพาะ tailor-made สำหรับคู่ของเราเท่านั้น นะครับ เราก็จะเกิดความชำนาญว่าอ๋อเวลาเกิดปัญหา เราจะนึกถึงปัญหาในแง่มุมแบบนี้นะ เราจะมีวิธีการแก้ไขแบบนี้นะ แล้วถ้าขณะนั้นยังไม่มีใครมาดูแลปลอบโยนเรา เราจะปลอบโยนตัวเองว่าอย่างไร นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ก้าวข้ามผ่าน ทุกปัญหาชีวิตและอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะการงานการเรียนชีวิตคู่การเงินนะครับ ให้ก้าวข้ามพ้นไป เป็นวันคืนที่ดี มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆท่านครับ